สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มหนึ่งจะมา present โครงงานเรื่องถังขยะอัตโนมัตินะครับ บทนำหนึ่งที่มาและความสำคัญ ถังขยะที่มีอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่นั้น อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากผ่านการใช้งานเป็นระยะเวลานาน เช่น ไม่มีฝาปิด ฝาถังชำรุด ถังขยะมีรอยแตกร้าว มีการสะสมของขยะ และยังขาดการดูแลรักษาที่ดี ซึ่งเป็นสถานที่สะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรีย ทำให้เกิดการติดเชื้อแก่ผู้ที่ทิ้งขยะโดยการสัมผัสกับถังขยะ ความเป็นไปได้ของโครงงานนี้ จะบรรลุตามเป้าหมาย เราจึงร่วมกันคิดว่าถังขยะอัตโนมัติเพื่อความตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์ในยุคปัจจุบันครับ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่สะอาด สอง เป็นระเบียบเรียบร้อย สาม เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานครับ หนึ่งจุดสอง ขอบเขตของเป้าหมาย โครงงานนี้เกี่ยวข้องกับถังขยะอัตโนมัติแบบเขียนโค้ด เมื่อเราประดิษฐ์เสร็จ จุดสอง ขอบเขตของเป้าหมาย โครงงานนี้เกี่ยวข้องกับถังขยะอัตโนมัติแบบโค้ดสำเร็จรูป เมื่อเราประดิษฐ์เสร็จ เราจะนำมาทดสอบภายในห้องเรียน จากนั้นเราจะนำมาทดสอบภายในโรงเรียนของเรา หนึ่งจุดสาม ประชากรกลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสาม โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ หนึ่งจุดสี่ ผลที่ได้รับบริเวณโดยรอบสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีขยะหรือสิ่งสิ่งสกปรกครับ
ทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้อง การทำงานของระบบถังขยะอัตโนมัตินั้น เป็นระบบเปิดปิด อัตโนมัติ หลักการทำงานคือเมื่อมีคนที่ต้องการทิ้งถังขยะเดินเข้ามาด้านหน้า ถังขยะจะตรวจวัดระยะทำงาน และสั่งให้แผงวงจรทำงานเปิดฝาถังขยะค่ะ การทดลองและการศึกษาวิเคราะห์ ปัญหาและสาเหตุ อุปกรณ์ที่สั่งมาจากออนไลน์มีส่วนที่เสียหายเล็กน้อย สอง ฝาถังขยะติดกับตัวถังจึงทำให้ตอนเปิดถังขยะมีการติดขัด สาม เนื่องจากเป็นโค้ดสำเร็จรูปจึงทำให้การควบคุมเป็นไปตามที่โค้ดที่ร้านเขียนมา การปรับปรุงและพัฒนา ซ่อมอุปกรณ์ให้ขออภัยค่ะ ซ่อมอุปกรณ์ในส่วนที่เสียหาย สอง ระบบเซ็นเซอร์มีการเปิดปิดเองโดยที่ไม่มีการสัมผัสผ่านเซ็นเซอร์ สาม เพิ่มการเปิดปิดโดยการใช้สวิตช์ on off เพื่อให้ประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ค่ะ
การทดสอบประสิทธิภาพของถังขยะอัตโนมัตินะคะ ทดสอบและแก้ไขปัญหา การทดลอง การใช้งานระบบเซ็นเซอร์ ผลการทดลองทำงานได้ค่ะ การเปิดปิดของฝาถังขยะ ผลการทดลองทำงานได้ค่ะ สรุปและข้อเสนอแนะนำนะคะ ในการทำงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ของการทำงานดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างถังขยะระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ควบคุมด้วยระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุและควบคุมการเคลื่อนที่ผ่านโค้ดค่ะ สอง ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสาม โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ที่มีต่อถังขยะอัตโนมัติค่ะ สาม เผยแพร่ผ่านสื่อการสอนวิทยาการคำนวณค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่ะมาดูของดูของก่อนอ่ะเราแค่มันเป็นสำเร็จรูปมาใช่ไหมครับก็ถ้าเอามือผ่านก็มันจะเปิดนะเออต้องผ่านกี่ครั้งหรือว่าผ่านครั้งเดียวแล้วมันจะปิดเองไหม
ผ่านครั้งเดียวก็ปิดปิด
ปึ๊บอ่ารอใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มีคนค้างมันก็ปิดเอง
โอเคที่เราบอกว่าจะเพิ่มเติมจริงๆแล้วมันต้องแบบเพิ่มสวิตช์อย่างนี้ใช่ไหมเพื่อไม่ให้ไม่ให้ประหยัดแบตอ่าโอเคครับเรียบร้อยครับ